สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Slot Movie กันอีกแล้วนะครับ เมื่อเด็กแสนซนมีพ่อเป็นหมาสุดอัจฉริยะ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง Mister Peabody and Sherman ถ้าพร้อมแล้วไปกัน เริ่มต้นเลยนะครับณห้องพักสุดหรูใจกลางเมือง เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Mister Peabody เป็นหมาสุดอัจฉริยะที่สุดในโลก ทำไมน่ะเหรอครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับมาในตอนที่พีบอดี้ยังเป็นลูกหมาตัวเล็กวัยกำลังน่ารักน่าชัง เขาเติบโตที่ศูนย์รับเลี้ยงหมาครับ ทุกๆวันที่นี่จะมีคนรับพวกมันไปเลี้ยง แต่ยกเว้นพีบอดี้ที่ไม่มีใครเลือกเขาไปเลี้ยงเลยสักคนฮือน่าสงสารเนาะทันใดนั่นเอง เด็กคนหนึ่งขว้างไม้แล้วสั่งให้เขาวิ่งไปคาบมา แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องวิ่งไปคาบ ถึงไปคาบมาแล้ว เด็กคนนี้ก็ต้องขว้างไปอีกแน่ๆ มันเป็นการใช้พลังงานที่เปล่าประโยชน์ โอ้โห ก็มันเป็นซะอย่างเงี้ย เมื่อไม่มีคนดูแล พีบอดี้จึงตั้งใจศึกษาหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม วัฒนธรรม การกีฬา ถึงขั้นได้รับปริญญาจากมหาลัยฮาร์วาร์ด และได้กลายเป็นหมาสุดอัจฉริยะไปในที่สุด ซึ่งพีบอดี้มีลูกชายบุญธรรมอยู่หนึ่งคนครับ เขามีชื่อว่าเชอร์แมน เป็นเด็กขี้เล่น ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ พีบอดี้ต้องการเลี้ยงดูเชอร์แมนเป็นอย่างดี เลยทำให้เขาต้องสร้างเครื่องย้อนเวลาสุดเจ๋งที่มีชื่อว่าวาแบก เพื่อให้เด็กคนนี้เข้าไปเรียนรู้เรื่องราวในอดีต จากนั้นทั้งสองคนได้นั่งเครื่องย้อนเวลาไปที่ประเทศฝรั่งเศสในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ที่พระราชวังแวร์ซายน์บ้านของพระนางมาเรียอองโตเนต พีบอดี้อธิบายให้เชอร์แมนฟัง เธอเป็นคนที่มีรสนิยมหรูหรา เลยทำให้ตกเป็นเป้า เพราะประชาชนในฝรั่งเศสนั้นยากจนแบบสุดๆ ทุกคนไม่มีแม้แต่ข้าวกิน อดอยาก หิวโซ หลายคนตายเพราะขาดอาหาร ทันใดนั้นเอง มีชายสองคนได้แอบดูและรู้ว่ามาเรีย ได้ให้เค้กชิ้นเล็กๆกับพีบอดี้และลูกชาย เลยพากันโกรธมากๆ และคิดจะทำการปฏิวัติ แล้วดูสถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าจะดี พีบอดี้เลยจะพาเชอร์แมนกลับบ้าน แต่เขาดันหายไปซะงั้น พีบอดี้ตามมาเจอลูกชายกำลังนั่งกินเค้กในห้องอบขนมอย่างมีความสุข ไม่นานชาวบ้านได้บุกเข้ามาในพระราชวัง ไล่จับคนชั้นสูง ทำให้พีบอดี้โชคร้ายถูกจับตัวไปด้วย เชอร์แมนวิ่งมาดูผู้เป็นพ่อที่กำลังจะถูกฆ่า เขาสั่งให้ลูกชายยืนเฉยๆตรงนั้น ไม่ต้องทำอะไร ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย พีบอดี้มองดูแสงอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้าย ใบมีดอันแหลมคมถูกปล่อยลง ตัดไปที่หัวของเจ้าหมาผู้น่าสงสาร เชอร์แมนตกใจจนทำให้เขาสลบลงไปนอนที่พื้น แต่แล้วมันกลับไม่ใช่หัวสุนัข แต่เป็นเมลอนผลไม้ชั้นต่ำ ทำให้หลอดคนนี้โมโหมากขึ้นไปอีก เลยสั่งให้ทุกคนตามไปจับหมาตัวนี้มาให้ได้ พีบอดี้ไม่ได้ตายเขาอาศัยจังหวะดึงตัวเชอร์แมนเข้าไปในท่อระบายน้ำ และรีบวิ่งหนีกันสุดชีวิต เขาสงสัยว่าพ่อหนีมาได้ยังไง พีบอดี้อธิบายให้ฟัง มันง่ายมากเลย แค่สังเกตระยะห่างของฝาท่อระบายน้ำและรู้ว่ามีหนึ่งอัน ที่จะอยู่ใต้เครื่องตัดหัวพอดี แถมมีแผ่นไม้ที่หลวมอยู่แล้ว พอแสงอาทิตย์สะท้อนกับแว่นของลูกทำให้มันไม่สามารถมองเห็นไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วอาศัยจังหวะนั้นแอบขโมยเมลอน เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหนักในการพลิกไม้กระดาน แค่นี้ก็เรียบร้อย ทันใดนั่นเองทั้งสองก็ถูกจับได้ ส่วนเชอร์แมนถูกจับเป็นตัวประกัน แล้วคิดล่ะครับ ว่าเจ้าหมาตัวนี้จะยอม สองฝ่ายจึงเปิดฉากต่อสู้กัน ดูเหมือนพีบอดี้จะเป็นฝ่ายได้เปรียบด้วยนะ อื้อหือ skill การฟันดาบไม่เลวเลยทีเดียว สุดท้ายเขาก็ปิดฉากได้อย่างสวยงามครับ และพาเชอร์แมนหนีออกมาจากพระราชวังได้สำเร็จ ทุกๆ ครั้งพีบอดี้จะถามลูกชายเสมอ ว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้ ผมคิดว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสมันบ้ามากๆ ทุกคนถูกตัดหัว แต่ไม่มีใครลุกขึ้นมาบอกว่ามันไม่ถูกต้อง พีบอดี้เลยสรุปให้ฟังง่ายๆ มาเรียอองตัวเนตสามารถหลีกเลี่ยงการปฏิวัติได้ เพียงแค่ออกคำสั่งแจกจ่ายขนมปังให้คนจนแค่นั้นเอง ในวันต่อมาวันที่เชอร์แมนจะต้องไปโรงเรียนวันแรก โดยมีมิสเตอร์พีบอดี้ขับรถไปส่งด้วยตัวเอง ซึ่งเชอร์แมนก็ตื่นเต้นมากๆอะนะ กลัวจะไปสมัครเข้าชมรมพร้อมกับเพื่อนๆไม่ทัน พ่อส่งนกหวีดสำหรับสุนัขให้ลูกชายเก็บไว้เผื่อใช้ยามจำเป็น พูดยังไม่ทันจบ โน่นไปอยู่โน่นแล้ว เชอร์แมนนั่งเรียนกับเพื่อนๆด้วยความสนุกสนาน เขาสามารถตอบได้ทุกคำถามเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ได้ทั้งหมด จนทำให้เพื่อนร่วมห้องอย่างเพนนีไม่พอใจ เพราะถูกหักหน้าด้วยคำตอบของเชอร์แมน พอถึงเวลาพักกลางวัน ในขณะที่เชอร์แมนกำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆ เพนนีเดินเข้ามาถาม นั่นอะไรเหรอเชอร์แมน อาหารเม็ดหรือเปล่า เปล่านะ มันคือทูน่าแซนด์วิช อ้าว แล้วนายกินอาหารคนเหรอ ทำไมล่ะ เพราะเธอเป็นหมา พอเธอเป็นหมา เธอก็ต้องเป็นหมาไง เดี๋ยวฉันจะสอนอะไรให้นะ เพนนีใช้มือปัดแซนด์วิชของเชอร์แมนลงไปที่พื้น พร้อมกับสั่งให้เขาไปคาบมา ไปสิน้องหมาตัวน้อย ไปคาบมาเลยทำตัวเป็นหมาที่น่ารักหน่อยสิ ทุกคนต่างพากันหัวเราะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เชอร์แมนกำลังจะเดินไปเก็บแซนด์วิช แต่แล้วเพนนีได้ขโมยนกหวีดที่พ่อมอบให้ไป เขาเลยไปแย่งกลับคืนมา เธอล็อกคอและสั่งให้เขายอมรับมาซะ ว่านายน่ะเป็นหมา นายต้องร้องเหมือนหมา หลังจากนั้นมิสเตอร์พีบอดี้ได้มาที่โรงเรียน ครูใหญ่ได้แจ้งว่าเชอร์แมนได้ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนผู้หญิง แถมยังมีรูปถ่ายหลักฐานสำหรับเรียกค่าเสียหายจากเพนนีอีกด้วย พีบอดี้บอกว่าปกติเชอร์แมนไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมแน่ใจว่าเขาต้องมีเหตุผลที่ทำลงไป ระหว่างนั้นเองฟานีจากสำนักงานคุ้มครองปกป้องเยาวชน ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าเห็นชัดว่าตอนนี้สุนัขไม่มีทางจะเป็นผู้ปกครองที่ดีให้กับเด็กได้ พีบอดี้พูดด้วยน้ำเสียงโมโห ผมน่ะได้สิทธิ์การเลี้ยงดูเชอร์แมนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วยังไงล่ะศาลก็สามารถเพิกถอนสิทธิ์ได้ ฉันจะตรวจสอบบ้านของคุณในเย็นวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดมีอะไรไม่เหมาะสม รับรองได้แน่ว่าเชอร์แมนจะถูกถอดจากการเลี้ยงดูของคุณแน่นอน กลับมาที่บ้านเชอร์แมนขอโทษพ่อบอกว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้ว ให้ตายสิ เรื่องแบบนี้ลูกจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีก อะไรทำให้ลูกโกรธถึงขนาดนั้น เชอร์แมนพูดด้วยหน้าตาเศร้าๆ เธอบอกว่าผมเป็นหมาฮะ คำสั้นๆที่ผู้เป็นพ่อได้ยินถึงกับพูดไม่ออก เมื่อส่งลูกชายเข้านอนทำให้เขาถึงกับต้องมานั่งทบทวนสิ่งที่ผ่านมา ย้อนกลับมาในอดีต วันนั้นพีบอดี้เดินกางร่มอยู่ริมถนน ได้ยินเสียงเด็กร้อง เขาจึงเดินตามเสียงนั้นแล้วก็พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในกล่องสี่เหลี่ยม พีบอดี้จึงอุ้มกลับมา และรับเด็กน้อยผู้น่าสงสารมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม โดยเขาได้ใช้สิทธิจากการได้รับรางวัลโนเบล ที่ปรึกษาด้านผู้นำของรัฐบาล ผู้นำด้านต่างๆ มายืนยันในการรับเลี้ยงเชอร์แมนต่อศาล แล้วเขาก็ได้สิทธินั้นครับ พอเชอร์แมนโตขึ้น เขาสอนสิ่งต่างๆให้ลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตแบบเด็กที่คนอื่นไม่ทำกัน โดยการเรียนรู้จากเครื่องย้อนเวลา ที่ทำให้เชอร์แมนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างน่าสนใจ ต่อมาพีบอดี้ได้ทำอาหารมื้อเย็น เพื่อเตรียมต้อนรับครอบครัวของเพนนี เมื่อศัตรูสองคนมาเจอกัน เชอร์แมนไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงชวนเยนี่มา พีบอดี้บอกให้เชอร์แมนพาเพื่อนเข้าไปดูของที่เราสะสมไว้ซี่ แล้วที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการให้ลูกชายกับเพนนีสมานฉันท์กัน ก่อนที่ฟานนี่จะมาถึง ส่วนเชอร์แมนกับเพนนีดูเหมือนจะไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เขาจึงชวนให้เธอแอบไปเล่นเครื่องย้อนเวลาของพ่อ เธอถามว่าย้อนกลับไปตอนหนึ่งชั่วโมงที่แล้วได้ไหมล่ะ เพราะฉันจะแกล้งป่วย และจะได้ไม่ต้องมาที่นี่ ฮ่าฮ่าพ่อฉันเคยบอกไว้ว่า ไม่ควรใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปตอนที่ยังมีตัวเองอยู่ ไม่งั้นจะมีเราสองคน เชอร์แมนชวนให้เพนนีกลับ แต่เธอไม่ยอม และถามต่อว่านายทำตามที่พีบอดี้บอกทุกอย่างเลยงั้นหรอ รู้ไหมว่านั่นมันทำให้นายเป็นอะไร ใช่ มันหมายความว่าฉันเป็นลูกที่เชื่อฟังใช่ไหมล่ะ เปล่าหรอก นายมันก็แค่น้องหมายังไงล่ะ พูดจบเธอก็เดินขึ้นเครื่องย้อนเวลาไปเพียงคนเดียว จากนั้นเชอร์แมนได้กลับมาบอกพ่อให้รู้ เอิม เพนนีเธอไปที่อียิปต์โบราณนะครับ พีบอดี้โกรธมากๆเมื่อรู้แบบนั้น เพราะเขาสั่งห้ามเด็ดขาดว่าไม่ให้ใครรู้เกี่ยวกับเครื่องย้อนเวลา ระหว่างนั้นเองพ่อกับแม่ของเพนนีได้เดินเข้ามาถามว่าตอนนี้ ลูกสาวของเธอหายไปไหน พีบอดี้เลยใช้การสะกดจิตให้ทั้งคู่หยุดนิ่งไปชั่วขณะ แล้วก็รีบใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปที่อียิปต์โบราณในปี หนึ่งสามสามสอง พอสองพ่อลูกมาถึงก็เห็นเพนนีกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีคนคอยรับใช้ พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็มารับเธอกลับบ้านยังไงล่ะ เพนนีไม่ได้สนใจ ยังคงหลงไหลกับการใช้ชีวิตอันแสนสุขสบาย แถมเธอยังได้เป็นเจ้าหญิงของที่นี่อีกด้วย ทันใดนั้นเองคิงทัศได้เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนเถื่อนพวกนี้ก่อกวนเจ้าใช่หรือไม่ สองพ่อลูกคุกเข่าต่อหน้าคิงทัศบุตรแห่งฟาโรห์ตามคำสั่ง และรู้ว่าเพนนีกำลังจะแต่งงานกับคิงทัศพีบอดี้จึงเข้ามาเตือน เธอแน่ใจนะว่าคิดดีแล้ว ฉันไม่สนใจ เพราะฉันต้องการมีงานแต่งสุดหรูจากนั้นท่านมหาเสนาบดีได้มาประกาศบอกกับทุกคนว่างานแต่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ พีบอดี้เลยขอให้ท่านมหาโปรดบอกทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากแต่งงาน ให้แก่เจ้าหญิงรับรู้ไว้ด้วย ได้สิหมายความว่าเธอจะต้องผูกพันกับเขาไปชั่วกาลนาน ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในการควักเครื่องในออกมา แล้วทำให้เป็นมัมมี่ เพนนีได้ฟังแบบนั้นยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ คิงทัศเลยอธิบายเสริม คืองี้นะ เมื่อไหร่ที่ข้าตาย เจ้าจะต้องตายไปด้วย แล้วเจ้าจะถูกดึงเอาเครื่องในไว้ในโถ ส่วนที่เหลือเอาไปทำมัมมี่ เธอเลยเปลี่ยนใจถอนมงกุฎทันที แต่มันไม่ทันซะแล้วครับ คิงทัศสั่งให้นำตัวเธอไปที่วัง เตรียมตัวจัดงานสมรส เพนนีตะโกนบอกให้มิสเตอร์พีบอดี้ช่วย เชอร์แมนบอกว่าไม่ต้องห่วง ยังไงฉันก็จะไปช่วยเธอแน่นอน เอิมดูเหมือนจะไม่ได้ไปแล้วนะ ถูกจับเข้าคุกมืดไปสิงานนี้ พีบอดี้ชวนลูกชายหาทางออกไปจากที่นี่กันเถอะ เห็นไหม หลุมศพนั่นเต็มไปด้วยอักษรพีระมิดเพื่อชี้นำวิญญาณฟาโรห์ในการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย แล้วมันอาจจะชี้นำเราด้วยก็ได้ สองพ่อลูกเดินมาเรื่อยๆ จนพีบอดี้ได้มาพบกับประตูลับ ทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีออกมา แต่ที่นี่มีกับดักมากมายเต็มไปหมด มันก็เลยต้องระวังกันสักหน่อย พีบอดี้กระโดดตามคำใบ้ไปถึงประตูอีกฝั่ง เชอร์แมนกระโดดตามมา แต่เขาดันไปเหยียบพลาดซะงั้น ก็เลยต้องวิ่งกันสุดชีวิต แถมต้องมาเลือกเรือแห่งเทพลา ลำหนึ่งจะพาเราออกไปได้ ส่วนอีกลำจะพาเราพุ่งไปสู่ความมืดมิดแล้วตายแง่แก่ พีบอดี้สั่งให้ลูกชายรีบวิ่งไปขึ้นเรือลำนั้น ส่วนเขาจะเลื่อนหินให้มาชนกัน เรือจะได้เคลื่อนออกไป มิสเตอร์พีบอดี้กระโดดขึ้นเรือ แต่เชอร์แมนดันขึ้นผิดลำ เขาเลยต้องหาวิธีช่วยลูกชายด้วยกัน โอ้โห นี่มันสุดยอดหมาแล้วเนี่ยทุกคน สุดท้ายสองพ่อลูกก็ออกมาจากพีระมิดได้สำเร็จ โชคดีที่ทั้งสองปลอดภัยดีครับ ในวันต่อมาพิธีสมรสได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท่านมหาเสนาบดีกำลังจะใช้ดาบทำพิธีหลั่งเลือดสาบาน เพื่อเป็นเครื่องถวายแด่เทพเจ้าลา ทันใดนั้นเองเสียงพูดดังขึ้นจากอดูบิสเทพแห่งความตาย ช้าก่อน จงหยุดการสมรสณบัดนี้ ถ้าเกิดการสมรสเกิดขึ้น ข้าจะอาบแผ่นดินนี้ให้เต็มไปด้วยโรคระบาด ท่านมหาเสนาบดีตอบกลับไป สุริยะเทพเจ้าลาได้ประกาศว่า เด็กสาวคนนี้คือคู่สมรสของราชา ข้าเพิ่งคุยกับสุริยะเทพเจ้าลาไปเมื่อวันก่อนนี้เอง ท่านบอกกับข้าว่าท่านเปลี่ยนใจแล้ว จงนำตัวเด็กหญิงไปที่ประตูเมือง และทิ้งเธอไว้ เทพเจ้าจะนำตัวเธอไปในพริบตา นี่จะเป็นทางเดียวที่จะสามารถหยุดโรคระบาดได้ ซึ่งแผนการทั้งหมดเป็นฝีมือของพีบอดี้กับเชอร์แมนนั่นเองครับ เมื่อท่านมหาเสนาบดีได้รู้แบบนั้น จึงสั่งให้พาเพนนีไปที่ประตู แต่ความซวยมาถึง เพราะปากของเทพเจ้าแห่งความตายได้ถล่มลงมา ทุกคนก็เลยรู้ว่าเป็นฝีมือของพีบอดี้ ทั้งหมดเลยรีบวิ่งหนีกันสุดชีวิต และรีบเข้าไปในเครื่องย้อนเวลาทำให้ทั้งสามรอดมาได้อย่างเฉียดฉิว ระหว่างนั้นเองเครื่องได้แจ้งเตือนว่าพลังงานกำลังจะหมด พีบอดี้จึงต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินนอกเส้นทาง แล้วเขาเลือกไปประเทศอิตาลีในปี หนึ่งห้าศูนย์แปด พอมาถึงก็เห็นลีโอนาร์โด ดาวินชีกำลังยืนทะเลาะกับโมนาลิซาเรื่องภาพวาด พีบอดี้ทักทายลีโอนาร์โดอย่างเป็นมิตร เพราะทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อน พีบอดี้บอกว่าเขากำลังจะหาทางกลับบ้าน แต่เครื่องย้อนเวลาต้องการพลังงาน คงไม่มีใครดีไปกว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีที่จะช่วยเราได้ ข้าก็อยากจะช่วยนะ แต่ท่านมาตอนเวลาที่ไม่ค่อยดี ข้าไม่รู้จะทำยังไงกับผู้หญิงบ้าคนนี้แล้ว พีบอดี้ถามด้วยความสงสัย แล้วท่านมีปัญหาอะไรล่ะ ปัญหาก็คือลีโอนาร์โดต้องการวาดรูปโมนาลิซาและสั่งให้เธอยิ้มออกมาแบบจริงใจ แต่มันยังไม่โดนใจเขาสักที พีบอดี้เลยหาทางช่วยด้วยการโชว์ตลกให้ดูทำให้โมนาลิซายิ้มออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ถูกใจลีโอนาร์โดเขาล่ะครับ วันต่อมาทุกคนช่วยกันสร้างเครื่องแรงเหวี่ยง เพื่อที่จะได้เดินทางกลับบ้าน ไม่นานทุกอย่างก็เสร็จลีโอนาร์โดเดินเครื่องส่งพีบอดี้กับเด็กตัวป่วนสองคนกลับบ้านได้สำเร็จ ในระหว่างเดินทาง เพนนีถามพีบอดี้ด้วยความสงสัย ว่าถ้าคุณเป็นพ่อที่ดีจริงๆ ทำไมฟานนี่ถึงอยากจะพาเชอร์แมนไปจากคุณล่ะ เขาถามพ่อด้วยสีหน้าเศร้าๆ จริงหรือเปล่าฮะ มีใครบางคนอยากพาผมไปจากพ่อหรอ ไม่ พ่อจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น ลูกแค่ต้องเชื่อใจพ่อ อยู่ๆได้เกิดหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้นมา พีบอดี้หาทางแก้ไขให้เร็วที่สุด ไม่งั้นพวกเขาจะถูกบดเป็นชิ้นๆในห้วงมิติเวลา แถมตอนนี้มีพลังงานไม่มากพอที่จะต้านแรงดึงดูด เลยต้องใช้พลังงานที่เหลืออยู่ผลักเครื่องย้อนเวลาออกจากหลุมดำ เชอร์แมนโมโหมากๆถามว่าทำไมถึงไม่บอกผม ว่าฟานีพยายามจะพาผมไปจากพ่อ มันไม่ใช่หน้าที่ลูกที่จะต้องมากังวลเรื่องนี้ เอาไว้คุยกันทีหลัง ตอนนี้นั่งลงซะเถอะ เชอร์แมนยอมนั่งลงแต่โดยดี พร้อมกับพูดว่าผมไม่ใช่หมา ก็ใช่ไง ลูกน่ะเป็นแค่เด็กที่ดื้อมาก พีบอดี้บังคับเครื่องย้อนเวลาดีดตัวออกจากหลุมดำ และแล้วพวกเขาก็มาโผล่ที่กรุงทอย ในช่วงความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดในอดีต ซึ่งตอนนี้เชอร์แมนได้หายตัวไป มาเป็นทหารของท่านอาคแมนมอน พีบอดี้กับเพนนีได้แฝงตัวเข้ามา เพื่อเอาตัวเชอร์แมนกลับบ้าน แต่เชอร์แมนบอกว่าเขาไม่รู้จักกับสองคนนี้ อาคแมนมอนเลยสั่งให้ทหารฆ่าพีบอดี้ทันที ไม่ อย่า เอิม เขาเป็นพ่อผมเองฮะ ขอบคุณที่ดูแลลูกชายผมเป็นอย่างดี แต่ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับบ้านแล้ว โทษนะพ่อ ตอนนี้ผมเข้าร่วมกองทัพกรีกแล้วด้วย อัคคแมนมอนบอกว่าเชอร์แมนน่าสาบานที่จะเป็นพี่น้องกับพวกเรา และวันนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองในสนามรบ พีบอดี้ตะโกนบอก แต่เขายังเป็นเด็กนะพ่อไม่ต้องห่วงผมหรอกนะผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าผมนะรับมือได้ จากนั้นอัคคแมนมอนได้ยกพลทำสงครามกรุงทอย แต่เชอร์แมนไม่ได้เรื่องอย่างที่โม้ไว้สักนิด วิ่งหนีก่อนเพื่อน โชคดีที่พีบอดี้มาช่วยไว้ได้ทัน ส่วนเพนนีติดไปกับรถม้ายักษ์ สองพ่อลูกเลยต้องตามไปช่วยอีกแล้ว พีบอดี้คำนวณทุกอย่าง ใช้เชือกคล้องไปที่รถม้ายักษ์ผูกไว้กับกำแพงเมือง จนสามารถหยุดไม่ให้รถตกลงไปในหน้าผาได้ พีบอดี้บอกกับทั้งสอง ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันจริงๆสักที แล้วทำว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ระหว่างนั้นเอง เสื้อเพนนีดันไปติดกับตะปู เชอร์แมนเลยวิ่งเข้าไปช่วย เป็นเรื่องอีกสิครับงานนี้ พีบอดี้กระโดดดีดไม้ให้ทั้งสองรอดตาย ส่วนเขาเสียสละชีวิตตัวเอง ตกลงไปหน้าผาพร้อมกับรถม้ายักษ์ เชอร์แมนร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ร้องตะโกนเรียกพ่อ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาคิดแผนอะไรบางอย่างออก เราจะกลับบ้าน มีทางเดียวที่จะช่วยเราได้คือมิสเตอร์พีบอดี้ใช้เครื่องนี้เดินทางกลับบ้าน ไปตอนที่พ่อฉันยังมีชีวิตอยู่ เราไม่มีทางเลือกแล้ว จากนั้นทั้งสองได้ใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปตอนที่พีบอดี้ยังมีชีวิต แล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง พวกเราใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปในยุคต่างๆ พ่อเขาไปช่วยพวกเราเอาไว้ แล้วตายในยุคแห่งทอย ฉันบอกพวกเธอแล้วใช่ไหม ว่าห้ามใช้เครื่องย้อนเวลากลับมาในช่วงเวลาที่มีตัวเองอยู่ ไม่งั้นจะมีพวกเธอสองคน พูดยังไม่ทันขาดคำ เชอร์แมนอีกคนก็โผล่มา ทั้งหมดหาทางว่าจะทำยังไงต่อดี ระหว่างนั้นเอง ฟานนี่ก็เข้ามาอีกคน แล้วพีบอดี้ได้ตามออกมาจากกรุงทอย ซึ่งเขายังไม่ตายครับทำให้ทุกคนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฟานนี่บอกว่ายังไงซะก็ต้องพาเชอร์แมนทั้งสองไปจากที่นี่ เพราะสุนัขไม่มีทางที่จะมีสิทธิ์เลี้ยงดูมนุษย์อยู่แล้ว เธอเลยดึงแขนเชอร์แมน แต่มันผิดพลาดตรงที่ถ้าเกิดมีเชอร์แมนสองคนได้สัมผัสมือกัน จะเกิดพลังงานที่ไม่สามารถควบคุมได้ พีบอดี้พยายามแยกทั้งสองออกจากกัน จนส่งอีกคู่ข้ามไปยังประตูมิติ เขาบอกว่าที่อีกสองคนหายไป เป็นเพราะรังสีจากการรวมสองร่าง เป็นผลมาจากการเชื่อมต่อในห้วงมิติของกาลเวลา ฟานนี่ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงมันก็ผิด เธอพยายามจะเอาตัวเชอร์แมนไปด้วย พีบอดี้เห็นแบบนั้นเลยโกรธมากๆ กระโดดเข้าไปกัดแขนเธอ ทำให้เรื่องบานปลายเข้าไปอีก เพราะเธอได้โทรแจ้งตำรวจให้มาที่นี่ พีบอดี้รีบพาเชอร์แมนกับเพนนีวิ่งหนี และใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องทั้งหมด โชคร้ายอีกแล้ว เครื่องดันเกิดขัดข้อง พวกเขาเลยย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่อดีตกำลังกลับมาหาพวกเขาในโลกปัจจุบันแทนครับ เรียกได้ว่ามากันทุกยุคทุกสมัย ตอนนี้ตำรวจทั้งเมืองกำลังตามล่าตัวมิสเตอร์พีบอดี้ซึ่งเขากำลังตามหาช่องว่างของมิติ สุดท้ายเครื่องย้อนเวลาเสียหลักพุ่งลงกระแทกพื้น มิสเตอร์พีบอดี้อธิบายให้ทุกคนฟัง พวกคุณไม่เข้าใจ มีช่องว่างของมิติเวลาเกิดขึ้น ถ้าคุณจับผม ผมจะไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้ ฟานนี่สั่งให้จับเขาไปขังไว้ เตรียมจะเอาไปกำจัดทิ้ง เชอร์แมนตะโกนบอกกับทุกคน ผมผิดเอง ผมก่อเรื่องทั้งหมด แล้วอย่าง ผมก็เป็นหมาเหมือนพ่อ พีบอดี้ดูแลผมทุกอย่าง ไม่เคยทอดทิ้งผม และรักผม ไม่ว่าผมจะทำผิดสักกี่ครั้ง ถ้านั่นคือความหมายของคำว่าหมา งั้นผมขอเป็นหมาด้วย ทุกคนรวมพลังกันยกมือ แสดงว่าตนเองคือหมาเหมือนกันกับเชอร์แมน มิสเตอร์พีบอดี้จึงถูกปล่อยตัว แต่แล้วอยู่ๆประตูมิติเวลาได้ขยายขนาดใหญ่ขึ้น เชอร์แมนตะโกนบอกกับทุกคน งั้นเราก็ไปอนาคตกันสิฮะ พวกเราไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน บางทีมันอาจจะดีก็ได้ มิสเตอร์พีบอดี้เห็นด้วย ถ้าเราใช้เครื่องย้อนเวลาไปอนาคต แล้วขับด้วยความเร็ว เราจะสร้างสนามแรงโน้มถ่วงขึ้นมาเอง มันจะเท่ากันกับช่องว่างของมิติเวลา เราจะไปอนาคตแค่ไม่กี่วินาที แล้วจะดีดตัวเองกลับมา จากนั้นพีบอดี้กับเชอร์แมนรีบเข้าไปในเครื่องย้อนเวลา เมื่อทุกอย่างพร้อม สองพ่อลูกใช้ความเร็วสูงสุด พุ่งตรงเข้าไปช่องว่างของมิติเวลา สร้างสนามแรงโน้มถ่วง ดูดทุกอย่างกลับเข้าไปในอดีตอีกครั้ง แล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับทุกคน สองพ่อลูกทำภารกิจสำเร็จ หลังจากนั้น มิสเตอร์พีบอดี้มาส่งเชอร์แมนที่โรงเรียน เขาไม่ลืมที่จะบอกรักลูกชาย แถมพีบอดี้ยังบอกกับเราอีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลย หมาทุกตัวควรมีลูกชาย เอาเฮ้ย ไหนใครอยากมีพ่อเป็นหมาบ้าง ขอมือหน่อย จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ